ข่าวสารจากพระผู้เป็นเจ้ามาถึงท่านวันนี้มีดังนี้ จงมอบความอ่อนแอทั้งหมดของเจ้าให้แก่เรา ทั้งด้านร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณ จงเข้ามาพักสงบอยู่ในเรา และจำไว้ว่าไม่มีสิ่งใดที่เราทำไม่ได้ จงยกความคิดของเจ้าออกจากปัญหาต่างๆ เพื่อเจ้าจะสามารถหันความสนใจของเจ้ามาที่เราได้ จงระลึกว่าเราสามารถทำทุกสิ่งได้มากกว่าที่เจ้าทูลขอหรือคิดได้ แทนที่จะบอกว่าเราควรทำเช่นนี้หรือเช่นนั้น แต่จงปรับความคิดและจิตใจของเจ้าให้เข้ากับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ เมื่อความกังวลพยายามทวงความคิดของเจ้าลง จงเตือนตัวเองเสมอว่าเราเป็นผู้เลี้ยงของเจ้า สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราคอยเลี้ยงดูเจ้าอยู่ ดังนั้นเจ้าไม่จำเป็นที่จะต้องเกรงกลัวสิ่งใดเลย ลูกเอ๋ย จงยอมปล่อยให้ชีวิตของเจ้าเป็นไปตามใจของเรา แทนที่จะพยายามควบคุมชีวิตของตนเอง เจ้าอาจรู้สึกว่าการทำเช่นนี้เป็นเรื่องที่อันตรายและน่ากลัวยิ่งนัก แต่จงมั่นใจเถิดว่าที่ที่ปลอดภัยที่สุดที่เจ้าควรจะอยู่ คือในน้ำพระทัยของเรา